อ่ะฮะอย่าเพิ่งไปครับผมอย่าเพิ่งไปไหนเลยอย่าเพิ่งรีบไปดูคลิปนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆมากมายในช่องเรานะครับผมและถ้ากดติดตามเรียบร้อยแล้วก็ไปดูคลิปได้เลย
ก็สวัสดีสวีดัตทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะมาอยู่กันในเกมกันอีกแล้วนะครับผมซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมมากดรับของนะครับผมที่ทางเกมผมได้ทำการแจกเรามาในวันนี้นะครับผมก็น่าจะเป็นกิจกรรมของอันนี้นะครับผมในการปิดปรับปรุงแล้วกันนะครับผมก็อย่าลืมมารับเลยนะครับผม30ตั๋วเลยนะครับแล้วก็500เพชรนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าแจ่มมากๆซึ่งเดี๋ยวเราจะมาสุ่มให้ดูสัก30ตั๋วแล้วกันนะครับซึ่งก็จะมีคลิปหนึ่งนะครับผมที่ผมสุ่มแยกไปนะครับตัวละคร SSR ของเราไม่ออกเลยนะฮะซึ่งตัวละครที่เราอยากได้สุดก็น่าจะเป็นตัวละครตัวนี้เลยนะครับผมเซนอิสึนะครับผมเป็นตัวละครที่ผมแบบอยากได้มากๆเลยทุกคนแบบอยากเล่นน่ะไปทุกคนเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเราจะสุ่มได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้ SSR ของเรายังไม่เคยได้เลยนะฮะโอ้โหโคตรจะเกลือมากๆเลยนะครับผมมาดูซิว่าเราจะได้ปานอัศนีบาทมาได้หรือเปล่าสุ่มไปเลยนะครับผมไม่สนใจอะไรนะผมก็ภาวนาให้ได้5ดาวมาหน่อยละกันนะฮะ5ดาวขอ SSR ด้วยก็ยิ่งดีนะครับเราสุ่มไปเยอะมากแล้วยังไม่ออกเลยเอ้ยได้หรือเปล่าวะโอ้ไม่ใช่ทุกคนมันไม่ได้เขียนว่า new นะครับน่าจะเป็นตัวละคร SR ธรรมดานะครับผมจริงๆด้วยนะครับผม SR ธรรมดาอีกแล้วโอ้โหออกบ่อยมากเลยนะครับผมสำหรับตัวละคร SR เนาะไม่รู้ว่ามีออก SSR หรือเปล่าหรือว่าผมดวงเกลือไม่ได้เองนะครับผมเซนอึสึอยากได้ตัวละคร SSR ทำไมไม่ได้อ่ะทำไมคนอื่นเขามี SSR กันแล้วทำไมเรายังไม่มีงงมากๆเลยนะครับไม่รู้ว่าเกมมันบั๊กของ ID ของผมหรือเปล่าตอนนี้โอ้โหโคตรจะเกลือเฮ้ยได้มาแล้วนะผมตัวละคร SSR พูดปั๊บได้ปั๊บเลยนะครับผมในที่สุดเราก็ไม่เกลือสักทีตัวละครอะไรอ่ะอุ้ยถือว่าโอเคเลยนะครับผมตัวละครตัวนี้ดีเลยเดี๋ยวเรามาปั้นมาเล่นกันนะครับผมตัวละครตัวนี้นะครับโอ้โห skill ถือว่าน่าสนใจอยู่มี4อันเลยนะครับผมตัวละคร SSR เนาะไปข้ามๆไปก่อนนะผมไปดูซิคืออยากได้ตัวละครเดียวคือตัวอวยที่สุดก็คือเซนอึสึนะครับผมเป็นตัวละครที่ผมรักที่สุดแล้วนะครับผมแบบอวยมากๆเลยนะผมไม่รู้จะอวยอะไรขนาดนั้นนะฮะโอ้โหตอนนี้ก็ไม่ได้นะเอ้ยชิดเคที่เราบ่นออกรัวๆ What the fuck SSR ออกอีกแล้วครับทุกคนโอ้โหเราบ่นแล้วออกรัวๆโหอูซุยนี่โคตรเท่นะครับผมอูซุยโอ้โหใช่อูซุยใช่ไหมเนี่ยเท่จริงๆนะครับปาสุ่มต่อ SSR ออกถี่จังวะตอนนี้เอ้ยถือว่าดีเลยผมขอโทษนะครับผมที่ผมด่าเกมไปนะครับกราบขอโทษด้วยไม่น่าด่าเลยนะครับผมโอ้โหออกถี่อย่างนี้น่ารักจริงๆนะครับผมแต่ไม่ใช่ตัวละครที่เราอวยเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไรนะผมได้ดีกว่าไม่ได้อะไรนะฮะ <laughs> อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้ยังไม่ได้อีกเหรอถ้าเราสุ่มครบ30ครั้งนะผมทุกๆนะครับผม30ครั้งนะครับจะแจกเศษแบบนี้นะครับผมซึ่งเศษอันนี้นะผมก็จะมีให้นะครับผมสามารถเอาไปแลกเศษตัวละครได้คือเกมนี้เกลือก็จริงแหละแต่เราสามารถไปแลกเศษได้เหมือนกันนะผมก็ไม่เลวนะนี่เลยนะผมสามารถแปลงเป็นเศษได้เหมือนกันนะผมแต่ต้องเก็บประมาณกี่เศษวะ50เศษเลยนะครับผมก็ต้องสุ่มไปเรื่อยๆแหละทุกคนซึ่งก็จะออกได้ตัวละคร SSR เลยนะครับผมไม่ต้องมาลุ้นอะไรมากมายผมก็การันตีอยู่แล้วซึ่งเพื่อนๆก็อย่าลืมมากดรับนะครับผม30ตั๋วฟรีๆเลยนะครับผมแล้วก็500เพชรนะฮะคุณอาจจะโชคดีแบบผมได้ตัวละคร SSR มาเล่นก็ได้นะครับผมบอกเลยว่าขอบคุณ GM มากๆเลยนะครับที่แจกแบบนี้เนาะโอเคแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ
ขอโทษครับ
ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.